ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้นะครับกับแวะมา เยี่ยมยามถามข่าวนะครับลุงเลิศ สุรเดชประไกวันนะครับที่ SD1 ฟาร์มนะครับ ก็ คลิปก่อนนะครับ ที่มาเยี่ยมลุงเลิศก็มาเบิ่งงัวผู้น้อยลูก Smoking Max นะครับเนื้อหนังงามๆนะครับ คราวนี้ก็เลยได้ลงรีวิวขาย งัวผู้นะครับ วัยหนุ่มหาโตนะครับก็ปรากฏว่าก็มี หลายท่านหลายคนสนใจนะครับแล้วก็ขายออกไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ลูกของ ลูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับ ตัวนั้นก็ส่งกาญจนบุรีนะครับ แต่คราวนี้ก็มีอ่า เอฟ ซี นะครับ สอบถามเขามาว่า ลุงเลิศเพิ่นบ่ เปิดแบงงัวแม่ในบ่นะครับก็เปิดนะครับ ก็เปิดมื้อนี้ก็เลยครับมาหาลุงเลิศนะครับว่าพ่อสิ เปิดงัวตัวใดแน่นะครับ ถ้าเป็นงัวแม่นะครับแต่ขันสีรีวิวเทั้งเบิดมันก็สินี่เนาะครับ มันหลายตัวนะครับมื้อนี้ก็ครับ สวัสดีครับลุงเลิศครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ กับ เอฟ ซี ถามมานะครับ เบิ่งจากอ่า YouTube ในในเขียวก้อนนะครับ ก็เลย ว่างัวแม่งัวยานมงัวสาวน้อยนี่มีเปิดบ่น้อก็ก็เลยตอบ เอฟ ซี ไปแล้วครับว่ามีเปิดนะครับแต่คันสิให้ก็เปิดทุกโตนะครับลุงแต่คันสิรีวิวเบิดก็มันก็สิลำบากนะครับงัวสามสิบกว่าโตนะครับแต่ก็มื้อนี้ก็สิพอรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งจัก
ครับครับ
สองสามตัวนะครับลุง
ครับครับประมาณนี้ครับ
ครับ อ่ะ ครับเอาก็เอาเอาตัวแรกเลยครับลุง
ครับตัวตอนนี้ก็เป็นอ่า อ่าพอเป็น ของกัปตันเอ็กเลสเนาะ พอเป็นของกัปตันแม่ก็เป็นสายโคบดอครับผม
อืมครับ
อ่า แต่คิดว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้สำหรับผู้ที่หางัวไปเลี้ยงใหม่นะครับตัวนี้
ครับอายุเท่าใดแล้วครับตัวนี้ครับลุง
สายสาย ตัวตัวนี้ประมาณเก้าเดือนครับ
ตัวนี้อายุประมาณเก้าเดือนนะครับ
ประมาณเก้าเดือนครับผม
กับเนื้อ โตกะเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องชาวปัญญาฟาร์มก็บ่เป็นช่องรีวิวงัว
ครับ
เอ่อโดยตรงนะครับ
ครับ
คันสิย่องว่ามันงามมัน smooth มันเต็มก็สิคือจังว่าย่องไทยเจ้าของนะครับ <laughs> ก็สิว่าโอ้ยแม่นแล้วไทยเดียวกันเว้าไปจังใดก็คือนะครับเว้าไปจังใดก็งามเบิดนะครับ
มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา
ครับก็อยากให้มาเบิ่งเอานะครับ
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็อายุเก้าเดือนนะครับถ้าแต่ถ้าอ่าใบทุกใบพันธุกรรมก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คันสีมาลง มาลงอ่า ใบให้เบิ่งมันก็สิเป็น น้อยๆก็สิเหลียวบ่เห็นคือเก่านะครับก็ฟังประวัติคร่าวๆจากลุงเลิศนะครับตัวนี้เปิดหลายปานใดครับลุง
อ่าตอนนี้เปิดประมาณเจ็ดหมื่นห้าครับผม
เจ็ดหมื่นห้านะครับเลือดร้อยนะครับอายุเก้าเดือนนะครับ
ครับ
ราคา ต่ำแสนแห้งเลยครับเจ็ดหมื่นห้านะครับ
ครับ <laughs>
สำหรับ
อ่า
สายพันธุกรรมนะครับก็ต้องบอกว่าจังสั่นนะครับคันท่านที่ว่าโอ้ยงัวมันราคาตกแล้วมันราคาลงแล้ว กะ ยาสว่าแบบนั้นนะครับสายพันธุกรรมก็คือสายพันธุกรรมนะครับ คนที่ มักงัวคนที่ฮักงัวเข้าใจในสายพันธุกรรมก็สิรู้อยู่นะครับว่าราคานี้มันจับต้องได้เลยเนาะครับเฮาก็สิบ่เว้าฮอดราคา สามสี่ ปีก่อนเนาะครับลุงครับเพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นอุบัติการณ์ของราคาวัวซื่อๆเนาะครับมันบ่ได้ว่าอ่าว่าเป็น ราคาที่แท้จริงของงัวนะครับงัวแม่พันธุ์งัวแม่พันธุ์ก็คืองัวแม่พันธุ์แหละครับสิให้มันเป็นราคาเนื้อครับบ่ได้ครับสายพันธุกรรมก็คือสายพันธุกรรมคือว่าแหละนะครับ ก็ เจ็ดหมื่นห้าเนาะครับตัวนี้ต่อรองได้คือเก่าครับต่อรองได้คือเก่า
ครับ ครับครับครับตอนไหนครับมาเบิ่งเอาครับ
ครับมาเบิ่งเอาครับงัวอายุเก้าเดือนนึงเด้ครับ เก้าเดือนมันใหญ่กว่าปีของผมหมุนตัวนี่ครับของผมปีกว่ากับ ซ้ำๆนี่นะครับ ครับตัวที่สองครับลุง
ครับตัวที่สองส่วนตัวนี้ก็เป็น อ่าลูกลูกสาว เป็นลูกสาวเล็กคลิปนะครับ
ลูกสาวเลดชิป
มาเป็นของของเล็กคลิป
ครับ
ส่วนแม่ก็เป็นสายทบดคือกัน
อ๋อครับ
ครับผม งวดตัวนี้ก็อยู่ที่ แปดเดือนกว่าๆบ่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 ได้เตรียมเก้าเดือนคือตัวนั้นเกิดหลังเกิดหลังตัวนั้นนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ก็จดตีเบอร์เรียบร้อยแล้วครับ ใบพันธุกรรมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับลุง
ตอนนี้ก็ราคาเดียวกันครับ
ครับ ราคาเดียวกันนะครับเจ็ดหมื่นห้าพัน
เป็นเป็นราคาเดียวกัน
นะครับ
ครับถ้ามาเอาแพ็คคูก็โอเคอาจจะลดได้อีก
อ่าครับ <laughs> ถ้าถ้ามาเอาแพ็คคู่ก็จะลดราคาให้ได้อีกนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย
ครับ
คันลุงซึ่งเป็นผู้เลี้ยงเนี่ย
ครับ
ผู้หูจักงัวผู้คร่ำหวอดในเรื่องพันธุกรรมของงัวเนี่ย
ครับ
เฮาสิญ้องงัวเจ้าของว่าจั่งใด
อ๋อตัวนี้มัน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 มาเตรียมรูปแบบเลยครับสำหรับสายสายสายแม่มันสายพอมันนะ
อะฮะ ครับ
ลูกออกมากอะเป็นอย่างยังผู้มักอยาก สูงแล้วอ้างด้วยตัวนี้นะ
ครับ ครับ
แต่คิดว่าตอบโจทย์ได้ครับผม
อืมครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
สมัยก่อนผมหาหาแบบนี้หาบ่ได้
อาครับ
หาแบบนี้หาบ่ได้ซื้อเท่าไรกับกับบ่อันสมัยก่อน
<laughs>
<laughs> ถ้ามันเป็นตามสมัยมันเนาะ
ครับ
กะกะที่ว่าตอบโจทย์ได้ครับว่าคนนี้เบิ่งช่วงขาเบิ่งช่วงหยัง ง่วงบ่ได้อัดอาหารครับผม
ครับ
บ่ได้ให้อาหารกับปล่อยแปลงตามปกติถ้างัวเฮามาให้มันกินอาหารแล้วก็ให้มันนอนบ่ให้มันออกไปเดินปุ๊บมันก็ดี มันก็สิ อ้วนไขมันหลายกว่านี้อันนี้เป็นเนื้อล้วนๆ
ครับ สำหรับ อ่า เพิ่มเติมนะครับ ชาปัญญาฟาร์มเพิ่มเติมให้นะครับ อ่า สอนสำหรับ SD1 ฟาร์ม เนี่ย วิธีการเลี้ยงเนี่ย คือเลี้ยงเลือดร้อย ปล่อยแปลงกินหญ้านะครับ บ่ได้อัดหัวอาหารนะครับ บ่ได้ให้หัวอาหารนะครับ เป็นเลือดร้อยปล่อยแปลงนะครับ หัวอาหารก็สิให้แหน่แต่แห่งในช่วงนี้ที่มันบ่มีหญ้าก็ให้เสริมกันไปซื่อๆนะครับ
ครับแม่น เติมจักหน่อยครับผม
แต่สำหรับท่านใดนะครับ คันผู้ฮักงัวเนี่ย คันซื้อลักษณะจั่งซี้แล้วเราไปอัดหัวอาหารเนาะครับ ถ้าว่าให้กินหัวอาหารเนี่ยมันก็สิเต็มขึ้น อ้วนขึ้น ไขมันหลายขึ้น ก็สิงามขึ้นอีกเนาะครับลุงครับ
ครับ
ก็ต้องขอบอกว่าจั่งซั้นนะครับ
ครับผม
คันว่าเอาไปแล้วคันถือหัวอาหารมันบ่มีจ่อยลงดอกครับ <laughs> มันบ่มีจ่อยลงแน่นอนนะครับ มีแต่ได้อ้วนไปหน้านะครับ ก็
โดยโดยสายพันธุกรรมเขาเลี้ยงขึ้นง่าย
ครับ
ครับผม
อ่ามี ก็ รีวิวให้เบิ่งสองตัว
ครับ
นะครับ แล้วก็มีตัวอื่นสิเปิดอีกบ่ครับสำมีแม่พันธุ์บ่ครับ
ก็มีมีมี อ่าส่วนตัวแม่ที่จริงเลยอยากให้มาเบิ่งในฟาร์มครับผม
อ่าครับ
อยากให้เบิ่งในฟาร์มว่ามัน คันสิรีวิวให้เบิ่งหมดมันก็หลายคนนะ
อาครับครับ <chuckles> แต่ถ้าผู้ใด
<laughs> ครับ มามาเบิ่งเอา
อ่าพี่น้องคันอยู่บ่ไกลนะครับอ่า SD1 ฟาร์มนะครับบ้านหัวสะพาน ตำบลโจดหนองแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับถ้าสนใจอยากได้งัวเลือดร้อย ไปเลี้ยงนะครับในห้วงที่ราคาวัวมันตก เถอะครับมันก็พอซื้อไว้ถ้าไปเลี้ยงเนาะครับสำหรับผู้ฮักงัวนะครับบางคนมีความฝันจนว่า ต้องมีงัวเลือดร้อยเลี้ยงล่ะนะครับแต่แห่งราคามัน จับต้องบ่ได้ใน สามสี่ ปีก่อนนะครับในห้วงนี้ราคามันลง ผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ขาย ราคาโหลดลงคือกันนะครับเพราะว่าลุงเลิศก็มีงัวหลายนะครับ ก็อยากสิแบ่งปันออกไปนำนะครับก็เป็น งัวสาวน้อยสองตัวนะครับเป็นงัวสาวน้อยสองตัวนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวข้างหน้าเนี่ยแปดเดือนนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ทางหลังนี่เก้าเดือนนะครับ แต่ก็อยากให้มาเบิง อยากให้มาเบิงตัวจริงดีกว่านะครับอยากให้มาเบิงตัวจริงดีกว่านะครับ ก็อย่า สิซื้อออนไลน์เถอะครับคันเห็นเนื้อเห็นโตแล้วก็อย่าว่า เอาเลยอย่าว่าจั่งซั้นนะครับมาเบิ่งตัวจริงซะก่อนนะครับลูบได้บายได้มักจั่งค่อยเอาไปนะครับต้องขอบอกว่าจั่งซั้นนะครับแต่สำหรับอ่า วัวผู้นะครับวัวผู้ลูกลูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับที่ลุงเลิศขายไป หลังจากที่มีท่านผู้ชมนะครับ เห็นในคลิป YouTube ของชาปัญญาฟาร์มนะครับลูกลูดอฟตัวนั้นขายไป แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ไปทาง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพราะว่าพี่ที่ซื้อไปนะครับบอมาเบิงงัวซ้ำนะครับก็ว่า เชื่อมั่นในช่องชาปัญญาฟาร์มนะครับเพราะว่าติดตามมานานแล้วนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นช่องรีวิวขายงัวนะครับแล้วก็เฮาก็บ่ได้ว่าสิไป ย่องงัวว่ามันงามโพดงามโพนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่ลุงเลิศ สิ พ่อได้แบ่งปันนะครับ งัวเท่าเนาะครับลุง
ตัว ตัวตัวนี้เป็นเป็นเป็นงัวเท่าครับจะบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เป็น เอฟ สาม
อ๋อครับตัวนี้เป็น
อ่าตัวตัวนี้เป็น เอฟ สาม ครับ
ตัวนี้เป็น เอฟ สาม นะครับ
อ่า ส่วน พอของเขาเนาะเป็นของเอ่อเป็นเอ่อ จำชื่อยาก
ครับว่าเป็นยังครับเดี๋ยวดูใน
อ่าอย่าถือว่าแต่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 ว่าแม่แม่ก็เป็นสายซูเปอร์เอ็ก
ครับ ครับแม่เป็นสายซูเปอร์เอ็กนะครับ
ครับผม
พอเดี๋ยวต้องดูใน
อ่าต้องดูในในใบใบพันประวัติอีกทีหนึ่ง
พันประวัติ ครับ ใบพันประวัตินี่มันก็เป็นสิ่ง
เป็น เอฟสาม
ครับเป็น เอฟ สามเป็นใบใบพันประวัติเป็นสิ่งที่ยืนยันข้อมูลตัววัวนะครับแต่แห่งเหนือสิ่งอื่นใดกะ
เป็นเอฟ สามครับ ครับ
ซื้องัวกับเบิ้งตัวงัวมันนะครับ ครับเบิ้งตัวงัวเลยก็จังค่อยไปเบิ้งใบพันประวัติประกอบกันนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็จังค่อย อ่ามาขอเบิ้งใบพันประวัติอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับลูกลูกสาวไอ้นึกออกแล้วเป็นลูกสาวเบอร์แคทครับ
อ๋อครับลุงครับ
เป็นลูกสาวเบอร์แคทครับตัวนี้
ครับลุงเปิดจังใดดีครับ
เอาตัวนี้ราคาเบาๆเลยครับ
ครับเบาๆด้วยครับพี่น้อง
ราคาเบาๆประมาณสี่หมื่นครับผม
สี่หมื่น เอฟ สาม งัวเท่าครับพี่น้องงัวเท่าโบดครับ
โบทจัดครับตัวนี้
ครับวัวเท่าโบดจัดสี่หมื่นนะครับ
อ่าลูกสาวเบอร์แคทครับผม
ผมว่าตัวนี้ไป
ครับ
ผมผมผมว่าตัวนี้ไปครับ คัน
อ่า
คันพี่น้องทาง YouTube บ่ท่านเอา ผมมีพี่น้องทางไกลบ้านที่เพิ่น ที่เพิ่นหางัวเท่าลุง
ครับ
ครับ ผมมีพี่น้องที่เพิ่นโทรมาขอ ผมว่า เพิ่นสิมาของงัวเท่าผมในคอกแต่ผมก็ว่าผมเอาไว้เป็นพันครับ ผมก็เลยบ่ บ่ทันถึงเวลาขายนะครับ ของผมบ่ใหญ่ปานนี้ซ้ำเพิ่นให้ผมสี่หมื่นครับ แต่ตัวนี้ เอฟ สาม โบดนะครับ
ครับ
สี่หมื่นครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็อยากให้เขามาเบิ่งตัวจริงนะครับ
ครับครับมามาเบิ่งตัวจริงดีกว่าครับผม
ครับ แต่แห่งอ่าบักลูดอฟนะครับลุงผมกับเว้าในผมก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังไปแล้วลูดอฟแปดหาหนึ่งไปทางเมืองกาญบ่มาเบิ่งงัวซ้ำครับ
ครับบ่เบิ่งงัวครับ
บ่มาเบิ่งงัวบ่ต่อรองพ่อค่ำนะครับหกหมื่นให้เต็มเป๊ะแต่ขอให้ส่งฟรี
ครับ
นะครับก็จัดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกลูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับ ครับก็ เอาจากสามตัวซะซ้ำนี่ซะก่อนเนาะครับลุง
โอเคครับผมครับผม
ครับเพราะว่ามันหลายนะครับคันเป็นงัว แม่ แม่ใหญ่แม่ท้องก็จังค่อยมาเบิ่งเอานะครับ อันนี้ก็อ๋อลุงครับตัวนี้อายุเท่าไหร่ก่อนผมถามไป
ตัวนี้สิบ สิบสามเดือน
ตัวนี้อายุสิบสามเดือนนะครับหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับ ตัวนี้สิบสามเดือนนะครับ เป็นงัว เอฟ สาม นะครับ เป็นงัว เอฟ สาม นะครับ ก็ รับประกันตำหนิให้ทั้งเบิดนะครับ ก็มาเบิงมาเบิงมาตีเอานะครับ มาเบิงมาตีเอาแต่โอ้ตัวนี้คัน เอฟสาม
บดกัด บดกัดเชื่องดี
โบจัดนะครับ สี่หมื่น มันกับพ่อสู่นะครับ พี่น้องครับ มันกับพ่อสู่นะครับสำหรับ สายพัฒนานะครับ แต่ ขอความกรุณาอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสำหรับท่านที่ได้รับชมนะครับ อย่าสว่าราคาวัวมันลงนะครับ แล้วสิมาว่า โอ้งัวถูกตัวมันไปจบอยู่เนื้อเบิด มันแมนนะครับงัวถูกตัวไปจบอยู่เนื้อเบิดนะครับ แต่ถามว่าการที่สิได้มาซึ่งเนื้อหนังโครงสร้างที่มันใหญ่เนี่ย เฮาเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์เนี่ยครับ มันก็จำเป็นต้องได้พันธุกรรมที่ดีนะครับอย่างเฮาไปซื้อข้าวเปลือกข้าวพันธุ์มาปลูกนะครับเฮาขายโลสิบสี่บาทนะครับแต่ ข้าวเปลือกข้าวพันธุ์ของ เกษตรเนี่ยเฮาไปซื้อจากเกษตรมาเนี่ยโลละยี่สิบห้าครับพี่น้องคือกันเลยครับพี่น้องครับงัว งาม งัว เนื้อพันธุกรรมดี มันก็ ต้องมีราคา มากกว่าราคาเนื้อแน่นอนนะครับพี่น้องครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ ต้องขอขอบพระคุณลุงเลิศนะครับที่มาให้เยี่ยมยามถามข่าวนะครับรวมถึง เอฟ ซี ขอมานะครับก็เอาพอได้รีวิวให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพร้อมกับลุงเลิศนะครับสนใจก็โทรมาอ่าครับให้ให้ลุงเลิศฝากเบอร์โทรไว้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับครับผม ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดเก้าครับผม สองสี่สี่เก้าสองเจ็ดแปดครับผม
ครับขอบพระคุณครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ
ติดต่อมาได้เลยครับผม
ครับเข้ามาเยี่ยมชมก็โทรมาก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่ลุงก็อยู่ที่นี่ทั้งวัน
ครับผู้ผู้ได้มาก่อนได้ก่อนได้พี่น้องนะ
ครับผม
<laughs> อ่าครับผมฝากลูกสาวเบอร์แคทครับผมพิเศษเลยตอนนี้
<laughs> ครับพิเศษนะครับตัวนี้
ครับครับโอเค
สี่หมื่นนะครับต่อรองได้อีก
ครับครับนิดหน่อยครับผม
อ่าต่อ <laughs> สี่หมื่นแล้วเอาครับเป็นเป็นต่อรองได้นิดหน่อยนะครับครับสำหรับ
ครับ
อี พี นี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ